ผมไม่สบายออกไปขายของไม่ได้ เพื่อนผมคงไม่ได้กินขนมวันนี้
โอ้ยอย่าเพิ่งเศร้า เดี๋ยวฉันน่ะจัดการให้
ฮะ
อ่า นุ่มๆ เอ้า นี่ เพื่อนฉันต้องได้กินขนมปิ่นโต เพื่อนฉันต้องได้กินขนมปิ่นโต เปิดฝาเฮ้จุกรูเฮ้ย
เฮ้ย
สีสันสดใส ฉันละอยากให้เพื่อนๆได้กินขนม
ปิ่นโต
รู้บทอีกแล้วดิ อ้วนไม่สบายเป็นกระไรบ้างเอาของมาเยี่ยม อยู่ทางนี้เป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมเป็นห่วง
โอ้ยไม่มีประโยชน์เลยเลย
นี่ฉันเอาของมาเยี่ยม
เฮ้กล้วยเน่า
เน่าได้อย่างไรฉันเพิ่งซื้อมา
ซื้อมาเมื่อไหร่
อืมสองอาทิตย์ก่อน
โอ้โหกินไม่หมดเอากล้วยมาให้คนอื่น
โอ้เสียใจน่ะ
อ่ะรับไว้ก็ได้ ผมไม่สบายออกไปขายของไม่ได้ เพื่อนผมคงไม่ได้กินขนมวันนี้
โอ้ยอย่าเพิ่งเศร้า เดี๋ยวฉันน่ะจัดการให้
ฮะ
อันเท่าไหร่นะอ้วน
ห้าบาท
เพื่อนฉันต้องได้กินขนมปิ่นโต
จะไว้ใจได้ไหมเนี่ย
ได้สิเพื่อนฉันต้องได้กินขนมปิ่นโต หลับให้สบายนะอ้วน
ผมยังไม่ตุย
เอ้ยไม่ใช่นอนพักผ่อน
เออ อันละห้าบาทนะอย่าไปบวกเพิ่ม
เฮ้ยเห็นฉันเป็นคนแบบนั้นเหรอ
เออ
เพื่อนฉันต้องได้กินขนมปิ่นโต อุ้ย เก้
อะไร
น่าสงสารอ้วนจริงๆ
อ้วนเป็นไรอ่ะ อ้าวกินก่อนด้วยไม่ตอบเลย
อ้วนมัน
เป็นไร โอ้ยแล้วจะรู้เรื่องไหมเนี่ยวันเนี้ย
ขอกินกล่องไม่มีแรงพูด
หืมแล้วเองจะเปิดประเด็นขึ้นมาทำไมอ่ะ
อ้วนอ่ะนะไม่สบายแต่ก็ต้อง
ทำไม
อ้วนมันเป็น
เป็นอะไร โอ้ย
โอ้ยเสียงดังไปถึงหน้าปากซอย อ๋อรู้แล้วทำไม คนกับเป็ดตีกัน
เอ้ยอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
รีอ้วนมัน
อ้วนเป็นไร
อ้วนอ่ะนะ
อ้วนเป็นไร
ฉันโดนมาแล้วลี่
ทำไมไม่พูดอ่ะ
ขอกินข้าวก่อน มันน่าเศร้ามากนะ
อ้วนเป็นไร โอ้ยจะพูดก็ไม่พูด ฉันไปแล้วปัดโถหาสาระอะไรไม่ได้เลย
กี้กี้เอ้ย
อ้วนมันเป็น
อ้าวรู้บทด้วยเหรอ
รู้
ผู้กำกับเขาไม่ให้บอกตอนนี้
แล้วสรุปอ้วนเป็นไร
ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอโอ้ยก็บอกว่ายังไม่บอก
มันบอกว่าอ้วนอ่ะเป็นนู่นเป็นนี่แต่มันก็ไม่ได้บอกอะไรฉันเลย
ใคร
ก็นางเป็ดไง
เธอยังไม่บอกฉัน
อุ้ยคนหงุดหงิด
โอ้ยฉันก็หงุดหงิด
ฉันก็ไม่เข้าใจนะทำไมมันไม่บอกฉัน
หล่อนหน้าไม่ดีหรือเปล่า
หล่อนสิหน้าไม่ดี
อุ๊ย
เนี่ยเธอเหมือนตัวนี้เลย
เธออะสิ
อุ้ยของเล่นเพียบเลย
เดี๋ยวฉันพามาซื้อแค่ขนม
โหจนว่ะ
เอางั้นก็ซื้อเองดิ
โถเพื่อนทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
แหมมันพูดดี
เพื่อนคนสวยซื้อนี้ให้หน่อยสิ
เออไปไปไปหยิบไป ฉันจะกินอะไรดีล่ะ เยลลี่ปูกับอันนี้ละกัน
โลงั้นฉันขอนี่นี่แล้วก็นี่
โอ้ยเออ
นี่แหละเพื่อนกัน
แหมเวลาได้ของแล้วพูดดี
ฉันพูดดีกับเธอเสมอเพื่อน เกิดมานะฉันไม่เคยมีเพื่อนรักแบบเธอเลย
โอ้ยไม่ต้องชมเยอะรับไม่ทัน
เจ้าโลนะเจ้าโลขนมเรามีตั้งสามห่อเราได้แค่ห่อเดียวเต้งต่อนี่ให้เขาหน่อยสิ
โอ้
เต้งต่อให้หน่อยดี
เดาอิงรำคาญเปล่าวะอ๋อรำคาญรำคาญนะ
เด๋ารำคาญมากปะ
รำคาญรำคาญนี่ เฮ้ยเดาพูดอะไรผมต่อให้แฟนผมอ่ะ
เตงว่างๆอ่ะเอามันไปทิ้งเลยนะปากดี
อย่าทิ้งผมทิ้งผมขอโทษ เกมเกินไม่ได้เล่นเลย
เจ้าเด๋ามันพูดเหรอ
ผมนี่แหละพูด
เกินใจไหม
ไม่เป็นไรนะครับ แล้วไหนบอกช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์ครับ
ก็เพื่อนฉันซื้อให้
อ่ะจะตัวเตะเหรอ
เจ้าโล หึงนะสิฉันสวยคนจีบเยอะ เอารีบปะกืนให้เขาหน่อยสิ
ประกอบ
ถ้าเตงปากกัดไม่เสร็จเขาจะร้องไห้
ประกอบประกัดเลยล่ะ
งั้นเขากินขนมรอนะคือ ว่าไงนะ
เดาเอ็งจะถอนหายใจทำไมอ่ะ
กำลังใจอยู่ตรงนี้นะคะหันมาก็เจอเสมอ เตงกินไหมคะ
ก็ดีนะครับ
ต่อให้เสร็จก่อนเดี๋ยวมันเลอะมือ มีแฟนน่ารักขี้เล่นแบบนี้เนี่ยดีใจไหม
เพื่อนฉันต้องได้กินขนมปิ่นโต
เฮ้ยมาเคาะประตู ขอบใจที่เคาะ
โหฉันติดเรื่องนี้มาก
ดักเองมาทำอะไร
เออว่ะลืมจุดประสงค์
อ่านุ่มๆเอ้า
นี่เพื่อนฉันต้องได้กินขนมปิ่นโต
นมฉันอุ๊ยเฮ้ยเมื่อกี้ว่าไงนะ
เพื่อนฉันต้องได้กินขนมปิ่นโต
โอ้โหปิ่นโตเน่าแล้ว
เฮ้ยอย่าแซวแบบนี้ดิเดี๋ยวคนดูเขาก็เชื่อกัน
ต่อไงเนี่ย
เพื่อนฉันต้องได้กินขนมปิ่นโต เอามายี่สิบ
ไม่มีแบบผมก็ต่อได้
ไม่ต้องไปสนใจตรงนั้น ฝ่ามือไร้เทียมทาง
เตงไปของเตงหมดแล้ว
เฮ้ยเราปัดไหมอ่ะ
เพื่อนฉันต้องได้กินขนมปิ่นโต
รู้แล้วพูดอยู่นั่นน่ะ
อ่ะเลือกไป ไม่ต้องเลือกแล้วเดี๋ยวฉันหยิบให้
เอ้า
คู่กันก็ตรงกลางไป อ่ะ จบเจ้าไม่เล่าหรือ
อะไรของมันวะ
เพื่อนฉันต้องได้กินขนมปิ่นโต
เฮ้ย ปัดไหมอ่ะ
เพื่อนฉันต้องได้กินขนมปิ่นโต
เพิ่งเก็บมาเองนี่น่ะ เฮ้ยอะไรของมันนั่นน่ะ
เพื่อนฉันต้องได้กินขนมปิ่นโตเฮ้ยชายทำไมไปนั่งสักไกลเลยอ่ะ
เดี๋ยวคุณก็ปัดของผมทิ้งไงดิ
อ่ะนี่แกะไปฉันต้องได้เห็นเพื่อนฉันกินขนมปิ่นโต
ดักโกงกันนี่ว่ามีขนมแค่ช่องเดียว
โกงอะไรโกงอะไรก็รับมาจากเจ้าอุ
อ้วนอะไร อ้วนเป็นอะไรยังไม่บอกเลย
ก็เจ้าอ้วนอ่ะมันไม่สบายเขาก็เลยเอาแท็บเล็ตสีแดงให้เจ้าอ้วนดู
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกอ่ะ
ก็เตงไม่ถามอ่ะ
โอ้ยกำลังจะบอกเลยหลังจากที่
เพื่อนฉันได้กินขนมปิ่นโต
อ้าวรู้บทอีก
รู้ดิพูดมาทั้งวัน
แล้วทำไมเพื่อนฉันยังไม่กินขนมปิ่นโตอีกล่ะ
อ้าวต้องกินเหรอฉันคิดว่านั่งจ้อง
เพื่อนฉันต้องได้กิน
โอ้ยหยุดพูดดี
ขนมปิ่นโต กินเข้าไปแป๊บเดียว
เฮ้ยต้องมานั่งเชื่อมันเนี่ย
เพื่อนฉันกินกรอบจริงๆเลยขนมปิ่นโต
พอใจยัง
เหลืออีกอันหนึ่ง
ฮะ
แฟนเธอต้องได้กินขนมปิ่นโต
โอ้ยในสุดก็เดือดร้อนผม
เฮ้ย
มีดักอยู่ไหนวุ่นวายที่นั่นน่ะ
ลุ้นลุ้นลุ้นข้างในมีอะไร แฟนของเธอต้องได้กินขนมปิ่นโต
เตงคะกินไปเถอะให้มันจบจบเรื่องไป
เขาก็ว่างั้นน่ะ
กินฉันจ้องอยู่ ยังไม่หมด
เห็นเหรอ
ฉันเห็นนั่งจ้องอยู่ เร็วๆ โอ้ยเจ้าอ้วนจะได้ไม่มาด่าฉันที่หลังว่าบริการลูกค้าไม่ดี ชี้อะไรชี้อะไร
ห้าบาท
เฮ้ยไม่ใช่เพิ่งผลิตวันที่ห้า
นายขอดูอีกทีดิ
พูดมั่วไปขายบุกกี้แล้ว
เตงต่อเสร็จยังอ่ะ
อืมน่าจะผิดแบบมา
โอ้ระหว่างพึ่งเลยได้อ่ะ
เอาต่อเอง
ต่อไม่เป็น ถ้าเราไม่หยิบของเจ้ารี่มาก็คงได้กินแค่สองอัน เฮ้ย แกนี่มือยาวจริงๆ
เคยได้ยินคำนี้ไหมเจ้าโล
คำว่าอะไร
ด้านได้อายอด
ใหญ่หน้าด้าน
ก็พูดอยู่ไงด้านได้อายอดอ่ะ
ฮ่ายปูกระทะเคยได้ยินแต่หมูกระทะ
ปูกระทะก็ต้องเป็นของฉัน
เอ้ยช้าไป
ไม่เป็นไรเว้ยกินนี่ก็ได้
เฮ้ย
แปลกเว้ยนางเป็ดไม่มาก่อกวน
ก็ดีแล้วจะพูดถึงมันทำไมล่ะ พูดถึงเป็ดเดี๋ยวเป็ดก็มา โลกกินเหมือนกลัวคนอื่นแยกฉันทำปูกระทะดีกว่า เทตัวปลอบแบะ ใส่ปูจ๋าลงไป ฮ่าเชฟโลทอดปู เฮ้ยไฟแรงไปไฟแรงไปเดี๋ยวปูติดกระทะ
ดูมีความสุขเนาะ
ไม่ต้องยุ่ง วันไหนที่ไม่มีนางเป็ดพวกเราก็จะมีความสุข
ว่าแต่ข้าพูดถึงมันเองก็พูด
มันจะมาได้ยังไง
กันเดินมาเดมีขา
เฮ้ยความสนุกของพวกเราจบแล้ว
อะไรความสนุกเพิ่งเริ่มจ้า แต่เดมโอ้โหทอดปูกินเหรอ
เออใช่
ขอดูหน่อยดิ
ได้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 
ไปไปไป โห อืมปูอร่อย อืมเอาเรื่องแซ่บแซ่บ
ให้มันรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะนั่งอย่างเงี้ยดีแล้ว
โอ้โหกี้
เออมันมีแผนแล้วมานั่งตรงนี้
เอ็งไม่เห็นมันแย่งปูจ่าข้าไปเหรอแล้วมาทำอะไรดักกี้
เพื่อนฉันต้องได้กินขนมปิ่นโต
ว่าไงนะ
เพื่อนฉันต้องได้กินขนมปิ่นโต เอามายี่สิบเร็วๆ
กี้เอ็งควักไปดิ
เองก็จ่ายไปดิ
งั้นจ่ายพร้อมกันสามสองหนึ่ง
ดีมากเพื่อนฉันต้องได้กินขนมปิ่นโต
นี่มาห้องกี้ห้องแรกเลยเหรอ
เปล่าชายมันโดนไปแล้ว
รักมันอันละห้าบาทอะ
โอ้ยมั่วผลิตวันที่ห้าเนาะหยิบไปหยิบไปเร็วๆหนึ่ง อีกอันหนึ่ง สองกี้เอายี่สิบบาทได้สองอันเร็วถ้าช้าได้อันเดียว เดี๋ยวฉันจะแกะเป็นเพื่อนเพราะเพื่อนฉันต้องได้กินขนมปิ่นโต
ไม่คือเองอ่ะพูดเป็นรอบที่สามแล้วไง
ฉันจะพูดไปเรื่อยๆฉันไม่เหนื่อยฉันไม่เมื่อย
โอ๊ย
โอ้ยแล้วมือจะก้าวออกมาทำไมเนี่ย
นางเป็ดอะมันเป็นเชลิแด้เก่า
โอ้ยเด้อจะแด้อะไรล่ะฉันไม่ได้เป็นดักแด้ มาเพื่อนฉันต้องได้แกะขนมปิ่นโต
ไม่คือฉันอะรำคาญคำนี้มากเลยอะ
คือจะอีกนานไหมทำอะไรก็ช้าเป็นเต่าเป็นตุ่น บูบี้อ่ะ มาเปิดฝา เอ๊จุกรู
เฮ้ย ถ้าเราซื้อขนมมันอะมันไม่แย่งหรอก
เฮ้ย ไม่แน่นางเป็ดมันร้ายอ่ะ ชอบแย่งขนมเพื่อนใช่ไหม
สีสันสดใส ฉันละอยากให้เพื่อนๆได้กินขนม
ปิ่นโต
รู้บทอีกแล้วดิ
ฉันเลยอยากให้เพื่อนฉันได้กินขนมปัง
เฮ้ย ไม่ใช่ฮิปโป
มีใครเคยกินแบบพี่นิดบ้าง ยกมือขึ้น เองก็ต้องได้กินอยู่แล้ว กินเมื่อกี้อ่ะ
ที่เหลือฟรีชะ
เอออย่ามั่ว ถ้าใครชอบขนมปิ่นโต อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วย